ปิดตำนานมือกลองวงการบันเทิงสูญเสียอีก เป้า คาราบาว เสียชีวิตแล้ว เป็นเดือนแห่งความสูญเสียอย่างแท้จริง ล่าสุดเพจ Carabao Official ได้แจ้งข่าวความสูญเสียโดยระบุว่า เดือนแห่งน้ำตาเมื่อคืนครับ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเราได้สูญเสียบุคคลสำคัญอันเป็นที่รักและเคารพยิ่ง ขอไว้อาลัยให้กับจ่าเอกอำนาจลูกจันทร์หรือพี่เป้ามือกลองในตำนานของไทยอีกท่านหนึ่งขอพี่เป้าพักผ่อนให้สบายนะครับ พวกเราจะคิดถึงพี่เสมอรดน้ำศพพี่เป้าที่วัดลาดพร้าวศาลาหกเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ฌาปนกิจวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรัมคอหากมีรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ ด้วยรักและเคารพทั้งนี้มือกลองในตำนานได้ล้มป่วยเป็นอัมพฤกษ์ตั้งแต่เดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากการผ่าตัดหมอนรองกระดูกต้นคอและทำบอลลูนหัวใจ ทำให้แขนไม่มีแรงไม่สามารถที่จะตีกลองได้หนักๆเหมือนเก่าและมีชีวิตความเป็นอยู่ค่อนข้างลำบาก เนื่องจากแยกออกมาอยู่ลำพังเพียงคนเดียว ภรรยาที่แต่งงานอยู่กินกันมานานกว่า สี่สิบ ปีแยกทางกันไปแต่ก็ยังได้รับเชิญไปเป็นนักดนตรีพิเศษเล่นในกรณีสำคัญต่างๆและเป็นอาจารย์พิเศษทางสถาบันดนตรีบางแห่ง จากนั้นใน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป้าได้เข้ารับการผ่าตัดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท และทำบอลลูนหัวใจ